ว่าพี่จะไม่ทิ้งผม
เออ กูไม่ทิ้งมึงอยู่แล้ว
พี่พูดแล้วนะ
ปวดเย่ติ้งปะ
ฮะ แปลว่าอะไรอะพี่
ก็แปลว่า กูสัญญา เออ ไหนๆมึงกับกูก็เป็น partner กันแล้วเนี่ยเรา มาคุยรายละเอียดกันหน่อยปะ
ก็ดีเหมือนกันนะพี่ไป เฮ้ยพี่หยางพี่หยางจอดก่อนจอดก่อน พี่รู้เปล่าว่าอีกหนึ่งความฝันของผมอะคือการได้ขี่จักรยานเลยนะ
ไม่วะ มึงพูดเหมือนมึงไม่เคยปั่นจักรยานอะ
ก็ไม่เคยนะสิพี่ก็ ตอนเด็กๆอะผมอยากขี่จักรยาน พ่อกับแม่ไม่ยอมให้ผมขี่เลยอะ ผมก็เลย ยังขี่ไม่เป็นจนถึงทุกวันนี้อะ
ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวกูสอนเอง
จริงเหรอพี่ เฮ้ย แล้วมันต้องเริ่มยังไงอะ
ขึ้นมาก่อนดิ
ผมก็รู้เปล่าวะมันต้องขึ้นจักรยานอะ
เออเราเป็นเก่งปั่นไม่ได้เหอะ
แล้วไงต่อพี่
เดี๋ยวพี่ดุนไปข้างหน้า
เออ
ดันไปข้างหน้าแล้วพอพร้อมกันนะ โอเคไหม เอานะ ค่อยๆนะค่อยๆไม่ล้มไม่ล้มมองทางมองดีๆระวังชนไปด้วยเออ
มันจะไม่ล้มใช่ไหมพี่ พี่หยางผมกลัว
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย ได้ยัง เริ่มได้ไหม
อ๋อ
เออ
เอ้ย พี่ผมขี่ได้แล้ว
ดูทางด้วย
เอ้ยพี่ผมขี่ได้แล้ว
ดูทางดีๆ
เฮ้ยพี่หยาง
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮัลโหลครับ
อ๋อ ได้ครับ10 นาทีนะครับ ได้เลยครับได้เลยครับครับครับขอบคุณมากครับ
มีอะไรเหรอพี่
ของมาส่งที่ร้านอ่ะ ต้องกลับร้านแล้ว เดี๋ยวพี่ขับเอง โอเคครับ จับแน่นนะ อย่าล้มนะ เอาแล้วนะ
กว่าจะเปิดร้านอะไรได้สักร้านเนี่ย มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะพี่
อืม กูใช้สต็อกมาสักพักแล้วกูยังไม่รู้เลยว่าจะซื้อของอะไรเข้ามาเพิ่มดี
อืม แต่ผมว่าร้านเราก็ใหญ่นะพี่ ผมว่าเราไปหาสินค้าอะไรมาลงขายดีไหม
เฮ้ย หรือว่า เครื่องอุปโภคบริโภคไหม ร้านเรายังไม่มีเลยอะ
เฮ้ยดีเลยพี่ดีเลยเอ้ยเอาขนมด้วยได้ป่ะผมชอบกินขนมอ่ะพี่
ขนมเหรอ เฮ้ยขนมอะไรก็ได้นะแต่ว่าถ้ามีขนมก็ต้องเครื่องดื่มไหม
อ้าย
เออนี่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังน้ำดำน้ำแดงน้ำขาวน้ำชาพี่ว่าเอาเข้าร้านเรามาให้หมดเลยดีกว่า
เอ้ย เฮ้ยพี่แต่ว่าผมก็คิดแผนโปรโมทร้านไว้แล้วนะ คือถ้าเรามีพรีเซนเตอร์หน้าตาน่ารักน่ารักแบบพวกเราสองคนเนี่ย รับรองเลยนะว่ายอดขายต้องพุ่งแน่
เดี๋ยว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  ก็จริงอยู่ที่เราขายของเก่งอะแต่ว่า เราเป็นพ่อค้าเราจะไป แสดงอะไรแบบนั้นได้ไงเฮ้ยไม่ได้ไปจัดของไปพรุ่งนี้เปิดร้านแล้ว
ๆแต่พี่หยางผมก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยอ่ะ พรุ่งนี้ร้านของเราก็จะเปิดแล้วนะ
นี่ ใช้คำว่าสวัสดี
หนีห่าว
สบายดีไหม
หนีห่าวมา
ลาก่อน
หนีห่าวไป
เฮ้ย ทำไมนี่เอาไปวะ
เอ้า ก็มาก็ต้องไปสิ
เออเออ งั้นกูไปก่อนนะ
เฮ้ย พี่ ก็คำที่พี่สอนอ่ะผมพูดได้หมดแล้ว พี่ก็ลองสอนคำอื่นบ้างสิ อย่างเช่นคำว่า คนสวยจังเลยครับ กินข้าวกันไหมครับ ผมเป็นห่วงนะครับ อ้าว และอีกหนึ่งคำพี่ที่สำคัญมากๆเลยพี่ต้องสอนผมพูดนะ เป็นแฟนกันนะ
เฮ้ย มึงต้องใช้คำพวกนี้ด้วยเหรอวะ
โหพี่มันได้ใช้อยู่แล้วก็ ถ้าพี่ทัมมี่มาเที่ยวที่ร้านผมก็จะได้บอกรักต่อหน้าเขาไง
อ๋อ มึงจะไปบอกรักเขา คนอย่างมึงนี่นะจะไปบอกรักใครมึงรักใครเป็นหรือยัง
โห ก็ต้องรักเป็นสิแต่ว่าผมไม่รู้จะบอกเขายังไงอ่ะถ้าพี่รู้พี่ก็บอกผมหน่อยสินะพี่นะพี่เก่งนะบอกผมหน่อยนะ นะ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 
โอ๊ย กูแค่ร้องเพลงให้เขาฟังปะวะ
อ๋อ ดีพี่ดีเลยดี สมแล้วที่ผมแบบนับถือพี่อ่ะเก่งว่ะ อ่า ว่าแต่ว่าร้องเพลงอะไรดีอะพี่ผมไม่รู้บอกผมหน่อยนะ นะ อ๋อ พี่หยางบอกผมหน่อยนะ
เป็นครั้งแรกที่รักใคร ไปโดยไม่ต้องคิด เป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิด เธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจ ได้ แสดงความจริง ข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
หน่อยขอหน่อยขอหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ย
ฟินเวอร์จริงๆอ่ะ
ไม่รู้ว่าคุณทำมันในเวอร์ชันละครเวทีได้น่ารักมากถูกใจไหมฮะ
นี่ แล้วไม่ได้ฟินแค่ตรงนี้นะ ออกจากเวทีไปนี่ก็คือแบบ เย้
คนกรี๊ดกร๊าดกันใหญ่เลยนะฮะเอ้าแนะนำตัวเองและตัวละครที่เราเล่นหน่อยนะฮะเริ่มต้นครับเชิญฮะ
ได้ครับ สวัสดีครับต้าห์อู๋พิทยานะครับ แสดงเป็นพี่หยางครับ
สวัสดีครับผมออฟโรดกันพลครับรับบทเป็นภูมิใจครับ
คือรู้อยู่แล้วว่าเคมีมันได้มานานแล้ว
แน่นอนตั้งแต่พวกคุณเป็น last one นะทุกคนก็จับจิ้นคู่นี้ชอบมากเลยนะฮะและแน่นอนเพื่อใจแฟนๆนะจัดไปสาแก่ใจไหมจ๊ะเธอจ๋า
ค่ะ อยากบอกอะไรกับแฟนๆ คะกับการที่เราได้มีโอกาสมีซีรีส์เรื่องนี้มามอบให้เป็นของขวัญให้กับแฟนๆ
อย่างที่บอกเต็มที่มากๆ อย่างเช่นการแสดงเมื่อกี้เหมือนกันก็เต็มที่ คิดว่าคงเป็นโอกาสดีๆที่ให้พวกเราได้ทำงานด้วยกัน ได้เจอแฟนคลับ ก็ดีใจครับ
เอาตรงนะเคมีพวกคุณได้จริงคุณสบตากันผมใจสั่นเลยเอาจริง
ได้จริงได้จริง ยิ้มจนเมื่อยแล้วอ่ะ
เอาจริง
นี่แล้วพี่สองคนไม่ได้ยิ้มแค่ตรงนี้นะ คือยืนยิ้มอยู่ตรงนู้นแล้วคือแบบมันฟินเวอร์จริงๆอ่ะ
ฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะฮะกับอีกหนึ่งคอนเทนต์ดีๆจาก
ค่ะ
ครับ ร้านพวกเราใหญ่มากนะครับ ยังไงก็สินค้าเข้ามาได้นะครับ
มีขายของด้วย